สวัสดีครับ บุญส่งไมโครครับ ช่วงนี้ช่วงเย็นๆครับใกล้เลิกงานครับเดี๋ยวมาทำคลิป สั้นๆให้พี่ๆเพื่อนๆอาจารย์ดูครับผู้ติดตาม ทั้ง20ตอนนั้นน่าจะ20คนละ นี่ครับ คือจะทำให้ดูว่าเอ๊ะ ผมทำไมนิยมชมชอบกับไอ้บุ้งกีปาดเลนจังเลยอะไรอย่างนี้ก็มันเป็นความชอบส่วนตัวคือรถผมมันช้าครับผมก็ต้องใช้ บุ้งกีมาเป็นตัวช่วย แม้กระทั่งกดเข็มครับถ้าเกิดเข็ม3 เมตรเนี่ย เข็ม3 เมตรอย่างเงี้ย ก็ยังกดได้ครับใช้บุ้งกีปาดกดได้ด้วย นี่ฮะแล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปไปดู นี่ฮะ ได้หมดแล้วครับ คือมันจะยากตอนที่ใช้เข็มนำครับเข็มนำจะยากหน่อยแต่เราต้องใช้ชุดตรงเตงด้านหลังกดนะฮะเราห้ามใช้มุกกีตัวมุกกีกดนะฮะเพราะตัวมุกกีจะบาง เราให้เน้นตรงเตงด้านหลังนะครับตรงเตงด้านหลังเนี่ยเป็นตัวกดครับกดมันจะล็อกพอดีครับมันจะเข้าเสียบไปพอดีแล้วกดลงมา อันนี้เข็ม3 เมตรครับ I15 3 เมตรเนี่ยวันนี้ก็กดรอบบ่อปลาครับแต่ผมไม่ได้ทำคลิปครับแต่วันนี้ช่วงเย็นๆก็จะมาทำคลิปให้ดูนิดหนึ่งว่า มุ้งกีป่าที่ผมใช้เนี่ยผมใช้งานอะไรบ้างก็คือรื้อปงรื้อป่าเนี่ยผมก็ใช้มุ้งกีตรงนี้ตลอดมุ้งกีฟันผมแทบไม่ค่อยได้ใช้ครับเพราะว่า ก็อย่างที่ผมบอกว่ามุ้งกีฟันอ่ะ สำหรับรถผมมันช้าเพราะรถผมเป็นรถที่ช้าอยู่แล้วคือเป็นรถ ผมผสมรุ่น3มันค่อนข้างช้าอยู่แล้วแต่มันไม่ได้ช้าแบบ กะโหลกกะลาแบบช้าสุดๆไม่ใช่นะรถผมก็มีความเร็วในระดับหนึ่งก็คิด ก็ไม่ได้คุยนะก็คือว่าถ้ารุ่นเดียวก็ผมอ่ะรุ่นเดียวของผมอ่ะผมว่าผมไม่ช้ากว่าเดียวอยู่ไม่ช้ากว่ารถคนอื่นแน่นอนถ้ารุ่นเดียวกันนะ ผมว่ารถผมจะเร็วกว่าด้วยก็สมบูรณ์หมดทุกอย่างครับรถผมทำงานการทำงานก็สมบูรณ์หมดทุกอย่าง ก็คือว่า คือเราทำงานมาเนี่ยเราทำงานเป็นวันเนี่ยเราก็อยากได้ผลงานให้มันได้เยอะมากที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ครับก็คือว่าอันไหนที่จะช่วยเซฟค่าใช้จ่ายกับ ลูกพี่คนจ้างผมได้ผมก็จะคือจะพยายามทำสิ่งทุกอย่างให้มันงานออกมาเร็วครับเนี่ย นี่ฮะเราก็จะใช้ตัวเต็งด้านหลังเห็นไหมครับนี่ครับตรงเต็งด้านหลังครับกดครับนี่ครับ เนี่ยกดครับกดลงไปเลย แต่นี่ผมนำไปแล้วนะครับผมนำไปแล้วตอนนี้ผมนำไปแล้วผมใช้เหล็กนำไปแล้ว เนี่ยครับกดลงไปครับ ก็คือว่าที่กดเข็มก็คือเป็นเสาไฟครับก็ แปลงเนี่ยครับโคกหนองนาครับแปลงโคกหนองนาที่ผมเคยเอาหน้าดินมาลงเนี่ยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะเฮียแกก็หลังจากเสร็จงาน200 วาก็ย้ายมากดเข็มมาวันนี้ก็เดินกดเข็มรอบเลยครับเนี่ยเดินกดเข็มรอบเลยวันนี้กดเสร็จแล้วครับ30 ต้นกดเสร็จแล้วครับ ก็30เมื่อกี้ครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะมันลงแปลง พอก็มาอยู่ที่แปลง โคกหนองนา ก็เสร็จแล้วครับวันนี้คือวันนี้เลิกแล้วตอนนี้ประมาณ 5:30 เกือบ6 โมงแล้ว5:40แล้ว เนี่ยผมก็จะเดินรถแมคโครไปจอดแล้วครับ เนี่ยผมก็จะมีเนี่ยนำตามหลุมตามอะไรไปครับ นี่ฮะ ก็คือ บุ้งกี๋ปาดเนี่ยใช้งานได้หลากหลายครับสำหรับผมก็คือผมก็จะใช้เกือบทุกอย่างเลยถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่เปลี่ยนครับเพราะเราเปลี่ยนแล้วมันก็เหนื่อยฮะมันก็เหนื่อยเรา ก็คือไม่อยากเปลี่ยนเพราะรถบางทีบุ้งกี๋มันหลวมบ้างอะไรบ้างเงี้ยเราต้องชิมแผ่นเหล็กชิมอะไรหนาเงี้ยมันค่อนข้างลำบากแล้วบางที เราขับคนเดียวโดดขึ้นโดดลงบางทีมันยากฮะมันยากผมก็เลยจะไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ใช้เปลี่ยนบุ้งกี๋บ่อยๆจำเป็นจริงๆฮะนอกจากว่า กดเข็มเยอะๆจริงๆแล้วมันต้องกระแทกกระทันอะไรเงี้ยแล้วเข็มยาวๆเงี้ยแล้วต้องใช้บุ้งกี่ครอบอ่ะผมก็จะใช้บุ้งกี่ฟันแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยเข็ม3 เมตร 4 เมตรเนี่ยผมก็ใช้บุ้งกี่ปาดเนี่ยครับกดอันนี้ผมก็ มาทำคลิปไปดูครับว่าเอ๊ะบุ้งกี่ปาดเนี่ยทำอะไรได้บ้างเห็นว่ามีรูทะลุอยู่ครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะข้างหลังซับหลังผมซับเนี่ยเห็นไหม ข้างหลังผมซับไม่แน่นหมดครับเห็นไหมเราซับหลังคือซับไว้จำหนับเลย แล้วโครงสร้างไอ้ตรงแตงนั้นผมก็รื้อทำกระดูกใหม่ตอนปีใหม่ก็ให้มันแข็งแรงนะ ก็คือที่มันเร็วการทำงานมันเร็วเพราะว่าหน้ามันฟ้างของมันกี่ฟันครับเนี่ยหน้าปากล่างมันฟ้างประมาณ1.50 เมตร 50เนี่ย1.50 เมตรเนี่ยก็คือว่ามันจะฟ้างกว่าเมื่อกี้ฟันประมาณ2 เท่าเวลาเราดึงดินเข้ามารื้อผลักดินออกไปแล้วรูดเก็บงานเก็บอะไรมันจะเร็วกว่าเมื่อกี้ฟันนะฮะก็คือว่าผมเข้าใจว่าอย่างนั้นแล้วเวลาเป็นงานผมมันเป็นงานจุกจิกบางทีดำดินบนถนนคอนกรีตอย่างเงี้ย เนี่ยงานอย่างงานแปลงเนี้ยที่เอาหน้าดินลงดำบนถนนคอนกรีตเนี่ยถ้าเกิดเมื่อกี้ฟันเราทำไม่ได้นะฮะเวลาเราทำปุ๊บบางทีเราก็อดเผลอไม่ได้บางทีฟันไปเกี่ยวถนนคอนกรีตเป็นรอยแต่ถ้าเกิดเป็นบุ้งกี่ปาดมันไม่กินฮะเวลารูดก็คือสบายเลยเก็บงานสบาย คนงานแทบจะไม่ต้องขวาดเลย ถึงจะบุ้งกี่ฟันเนี่ยถึงจะให้เราฝาดสวิงข้างไงมันก็ไม่หมดครับเพราะท้องบุ้งกี่บางทีมันบางลูกก็ไม่เสมอบางลูกถ้าเกิดบางลูกไหนเสมอแล้วเนียนก็โอเคบางลูกเป็นรอนเงี้ยอย่างของผมว่าตูดเป็นรอนเวลาสวิงก็เก็บไม่หมดไม่เก็บไม่หมดอยู่ดี ยังไงก็เหลือเยอะแต่บุ้งกี่นี้เก็บหมดเลยครับคูดเก็บงานเนียนกริบเลยก็คือว่าอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมใช้อยู่เป็นประจำแต่ผมจะบอกว่าผมไม่ได้เก่งและผมไม่ได้เซียน แต่ผมก็ใช้งานมานานนะใช้มาก็ผมใช้มาตั้งแต่ผมขับรถเป็นอายุ16 17ผมก็ขับเริ่มทำบ่อกุ้งเก่งมากไม่เก่งมากก็เริ่มเก่งตอนอายุ17นะฮะ ตั้งแต่นั้นนะอายุ17ตอนทุกวันนี้ผม39แล้วผมก็ใช้บุ้งกี่นี้มาตลอดนะก็คือจะใช้มางานเนี่ยลูกกี่หลักๆนี้ตลอดบุ้งกี่ฟันนี่ก็คือว่าในกรณีที่ไปคือที่ว่าไปขับรถ เมื่อก่อนขับรถ200ก็คือมันจำเป็นต้องใช้บุ้งกี่ฟันแต่บางทีเรารู้สึกว่ารำคาญนะบางทีงานบางงานเรารู้เลยว่า งานตรงเนี้ยมันครึ่งวันก็เสร็จแล้วแต่พอจริงเป็นบุ้งกี่ฟันเนี่ยเวลาเก็บงานเก็บอะไรเนี่ยโอ้โหมันช้ามันกลายเป็น1วันเลยบางทีก็รู้สึกรำคาญแต่เวลาเราบอกขอลูกพี่ให้เปลี่ยนบุ้งกี่ปาดเงี้ยเขาก็ไม่อยากลงทุนเพิ่มนะเขาก็ไม่เข้าใจนะบางทีเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็เลยไม่ได้ซื้อให้เราเราก็ใช้งานอย่างนั้นมา แต่พอดีผมมาซื้อรถผมเอง ผมก็เลยได้บุ้งกี่ปาดผมก็พอดีบุ้งกี่ปาด พี่ไพลินเขาไม่ได้ใช้ผมก็เลยเอาของพี่ไพลินมาใช้อันนี้ฮะผมก็มาเนี่ยฮะมาตบมาแต่งมาเก็บงานใหม่ก็ยังเป็นทรงเดิมอยู่ถ้าเกิดวันไหนวันหนึ่งเขามาเอาบุ้งกี่คืนก็บุ้งกี่ก็ยังอยู่ทรงเดิมอยู่นะฮะ อันนี้ พอพี่ไพลินเขาบอกเขาไม่ได้ใช้ผมก็เลยเอามาใช้ผมก็ทุนตรงตังนี้ไปเพราะว่าตอนที่ผมซื้อรถมาก็ เงินมันก็ไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะฮะนี่ฮะ นี่ก็อธิบายให้ฟังครับว่าเมื่อกี้ปาดใช้อะไรได้บ้างอะไรเงี้ยก็คือก็ใช้มันใช้ได้หลากหลายครับหลากหลายเลยแล้วแต่เราจะใช้เลยครับแต่ถ้าเกิดไปตักดินขึ้นดำเนี่ยมันก็คงจะไม่ดีก็คือว่าถ้าเกิดทำงานดำเนี่ยตัวนี้เหมาะกับดินไทยดำครับดินไทยดำเหมาะครับแต่ถ้าเกิดตักขึ้นดำก็ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ครับ เอาโอเคนะครับวันนี้ผมก็มาพูดถึงความรู้เกี่ยวกับบุ่งกี้ปาดว่า ทำอะไรได้บ้างคร่าวๆวันนี้สวัสดีครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม